โอ้โหมาแล้ว โคตรชื่นใจ
ไอ้นัท
ว่า
ไม่มีอะไรหรอก เอาไว้แข่งเสร็จแล้วกูค่อยบอกมึงแล้วกัน
มึงจะลีลาทำไมวะ มีอะไรก็พูดมาเลย ว่าไง
เออนะ เอาไว้แข่งเสร็จก่อน เดี๋ยวกูค่อยบอกมึง
แล้วแต่มึงแล้วกัน กินป่ะมีวิปครีมด้วย
ไม่เอา หวานกูไม่ชอบ
หวานเลยของมึงก็หวาน เอ้า
ไม่เอาของมึงหวานกว่าเยอะกูไม่ชอบหวาน
ปูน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  เฮ้ย จูจู